ครับไม่เป็นไรสายศีลเราโยงไว้เรียบร้อยแล้วครับอานิสงส์ถึงกันหมดทั้งในบริเวณในวัดนี่แหละครับ ท่านได้อานิสงส์เหมือนกันนี่แหละครับ
ทิยามุเรสังขยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคะเรอปราชิตปาลังเกเสเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต ปโม ตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจตุเย ปทาทินาปทาทินานิกัตวานาลปันตาเทปทาทิเนชยันโตโพธิยาโมเรสักยานันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหติชยาสุชยมังคะเรอปาราชิตปันตังเกเส ปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคา ปโมทติสุนังตังสุมังคลังสุปปาตังสุ ทิตังสุขโนสุโมโหโตจตุเยทังพระมจาริสุปทังกินัง ธัมมังวาจากัมมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกัตวานาลปันตาเทปทาทิเนชยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันตังเก สีเสปทวิโภคะเลอภิเสเก วะเตสังอุปัตถเวนาคาตยาตโอตานังปาปะขหนิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะหัตวาเตสัง อุปัฏฐเว
เราตั้งใจได้เรียนตรงนี้แล้วขอนั่งประจำที่ตั้งใจสวดมนต์ ตั้งใจอธิษฐานจิตแล้ว ตั้งใจอธิษฐานจิต ตั้งใจทำความต้ม โยมตั้งใจ เราเข้าประจำที่แล้วตั้งใจกรวดน้ำอุทิศ ไม่ต้องใช้น้ำนะครับ ตั้งใจ ตั้งใจ ให้กับ ญาติ สำหรับต้นทอง เมื่อพร้อมแล้วก็เชิญทุกท่านตั้งใจว่าตามนะอิทังโน ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย ขอกุศลผลบุญ
ของกุศลผลบุญ
ที่ทำนี้
ทำนี้
จงเป็นที่ประจักษ์แจ้ง
ที่ประจักษ์แจ้ง
ทุกแห่งหน
ทุกแห่งหน
ถึงแก่หมู่ญาติมิตร
ญาติมิตร
สนิทชน
สนิทชน
ที่เวียนวนตายเกิด
เวียนวนตายเกิด
กำเนิดมา
กำเนิดมา
อีกสรรพสัตว์ทุกทั่วหน้า
หน้า
เทพารักษ์
เทพารักษ์
จงประจักษ์ในกุศล
จัก
ผลนี้หนา
หนา
ไว้ท่านพ้นจากทุกข์ ประสบสุขทุกเวลา สมกับข้าพเจ้าอุทิศให้ ด้วยใจเธอตั้งใจดู
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเตภวัต อันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุฒาปจายโน วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังเม อัตสันทาสุขิตาวิสุทธาพุทธสาสเนหโรคาสุขิตาพุทธสหสัพเพหิยาติปิเต อัต สันทาสุขิตาวิสุทธาพุทธสาสเนหโรคาสุขิตาพุทธสหสัพเพหิยาติปิเตอัต สันทาสุขิตา สเนหโรคาสุขิตาพุทธสหสัพเพหิยาติปิสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนะธัมมรัตนังสังฆรัตนังเอตังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราเตติสหัสสะ สังฆานุภาเวนะปิตกาสยานุภาเวนะจิตตาวกานุภาเวนะสัพเพ โรคาสเต